5 อาหารกินแล้วลดไขมันพอกตับได้ภายใน 3 เดือน ถ้าคุณทานอาหาร 5 อย่างนี้ ร่วมกับการงดอาหารที่ทำให้เกิดไขมันพอกตับ เป็นเวลาต่อเนื่องอย่างน้อย 3 เดือน จะทำให้ไขมันที่เกาะตับคุณอยู่ ลดลงไปกว่าครึ่งหนึ่งเลยค่ะ หลายคนคิดว่าไขมันพอกตับเกิดจากการกินอาหารที่มีไขมันสูงๆ จริงๆ แล้วไม่ใช่ค่ะ มันเกิดจากการที่คุณกินน้ำตาลและแป้งต่างหาก โดยเฉพาะการที่คุณกินอาหารที่มีน้ำตาลฟรุกโตสมากจนเกินไปทำให้ตับทำงานหนักเกินไปจนมีไขมันเกาะตับ อาหารที่มีฟรุกโตสสูงก็อย่างเช่น ผลไม้ที่มีรสชาติหวานๆ โดยเฉพาะน้ำผลไม้ เพราะในน้ำผลไม้มีน้ำตาลต่อ1แก้วเทียบเท่ากับน้ำอัดลม และยังไม่มีไฟเบอร์ช่วยชะลอการดูดซึมน้ำตาลอีก ดังนั้นทานผลไม้เป็นลูกๆดีกว่านะคะ ทีนี้เราไปดูกันว่าอาหารอะไรที่จะช่วยล้างเซลล์ตับของคุณทำให้เซลล์ตับแข็งแรงและลดไขมันพอกตับ อันดับแรกผักในตระกูลกะหล่ำ เช่นดอกกะหล่ำบรอกโคลีเป็นผักที่มีแป้งต่ำโปรตีนสูง และมีสาร antioxidant ต่อต้านการอักเสบของเซลล์ตับและลดไขมันที่เกาะตับได้ และยังทำให้ภาวะดื้ออินซูลินที่ทำให้เราเสี่ยงเป็นเบาหวานเนี่ยลดลงด้วย อาหารชนิดที่ 2 คือเห็ดค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเห็ดหอม เห็ดหูหนู เห็ดนางฟ้าได้หมดเลย ในเห็ดมีสารกลูตาไทโอนสูงมาก ซึ่งช่วยบำรุงเซลล์ตับ ซึ่งจะช่วยให้เซลล์ตับสามารถล้างพิษออกได้ และช่วยเป็นโล่ป้องกันสิ่งที่จะมาทำร้ายตับในอนาคต อาหารอย่างที่ 3 คือกระเทียม ซึ่งสามารถช่วยลดการอักเสบของเซลล์ตับ และลดการอักเสบของเซลล์ในร่างกาย นอกจากนี้ยังมีฤทธิ์ต้านแบคทีเรีย เชื้อรา และไวรัส และมีวิตามิน B1 สูงมาก ซึ่งดีต่อสุขภาพ และช่วยลดไขมันพอกตับลงได้ อย่างที่ 4 ก็คืออะโวคาโดที่มีสารกลูตาไทโอนและ antioxidant สูงมากๆ ซึ่งเป็นสารที่ช่วยต่อต้านการอักเสบของเซลล์ต่างๆ และยังมีโพแทสเซียมและแมกนีเซียมที่สูงอีกด้วย ซึ่งจะช่วยให้ท่านมีสุขภาพดี นอนหลับง่าย และขับถ่ายสะดวก และยังมีไขมันดีสูง ช่วยให้ร่างกายรู้จักการดึงไขมันออกมาใช้เผาผลาญเป็นพลังงาน ช่วยให้ร่างกายกำจัดไขมันแย่ๆ จากตับและหลอดเลือดออกไปได้ อย่างสุดท้ายน้ำมันมะกอก แต่ต้องเป็น Extra Virgin Olive Oil เท่านั้นนะคะ ที่ต้องเป็น Extra Virgin เพราะว่ามันผ่านกระบวนการน้อยมาก มีสารทำให้เกิดการอักเสบน้อยมาก และยังมีไขมันดีสูงมาก นอกจากน้ำมันมะกอกจะช่วยบำรุงเซลล์ตับและลดการอักเสบแล้ว ยังช่วยลดภาวะดื้ออินซูลิน ที่จะเป็นต้นเหตุของการเกิดโรคเบาหวาน และโรค NCD อื่น ๆ และนี่ก็คือ 5 สุดยอดอาหารที่จะทำให้ตับของคุณสะอาดเหมือนใหม่แบบที่ไม่เคยเป็นมาก่อน ถ้าอยากได้เคล็ดลับสุขภาพดีๆ แบบนี้อีก อย่าลืมกดติดตามกันนะคะ